เอาละครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่ใน Little Nightmare Part ที่ห้า ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ความเดิมตอนที่แล้วคือน้องซิกซ์โดนจับตัวไปนะครับ แล้วเราก็โดน อ่า ผู้ชายสวมหมวกไล่ล่า แต่สุดท้ายเราก็กำจัดมาได้นะครับ ซึ่งคิดว่านี่น่าจะเป็นจุดสุดท้ายได้แหละ เออ น่าจะเป็นแบบว่าก่อนจบเกมละ ผมว่า ไป เราก็เข้ามาเลย อ๋อ เออ ใช่ อ่า อีกอย่างหนึ่งคือเราหนีจากไอ้คนที่ไม่มีหน้ามาด้วย อะไรงี้ แบบว่าพวกบ้าทีวีอะ เหมือนพวกบ้าทีวีเลย เอ้า นี่มัน โอ้ย เจ็บคอ <coughs> ถ้าไอเยอะก็ขอโทษด้วยนะครับผม ไม่ ไม่รู้ว่าจะไอเยอะหรือเปล่านะ แต่เป็นไปได้สูง อ่ะ อ้าว อ่า โอ้ย ไหน อ้าว ไม่ใช่เหรอ <coughs> อ๋อ โอเค แป๊บนึงนะ ตรงนี้มัน ไอ้นี่นี่ อ่า ใช่จริงด้วย คือเราต้องตามเสียงเพลง อ่า นี่ไง ใช่จริงด้วย อันนี้ไม่ใช่ อ่า อ่า เรามาที่ถัดไป โอ้โห เหลืออีกกี่ชั้นเนี่ย สองเหรอ อ้าว ประตูนี้เปิดได้ปะ อ่า น่าจะประตูนี้ อ่า <coughs> เป็น puzzle ที่ยังไม่ยากเท่าไหร่ มั้ง มันมีให้ผลัก เราก็ มันต้องมาทางไหนอะอ๋อคือ ถ้าเราไปถูกมันจะเป็นเหมือนแบบว่า สโลว์ด้วยนี่ เออ ใช่ โอ๊ย เสียงเพลงอยู่นี่ อ่า มันคือกล่องไอ้นี่เหรอ อุ๊ย น้อง ก็คือผมต้องทำไง นี่เหรอ อ๋อ กดเรียก อะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า เราสามารถ สามารถไหม โอเค โอ้ย คือ แต่เราก็น่าจะต้องทำไง มันเป็นสิ่งที่แบบว่า เหมือนเราแบบอยากจะปกป้องน้องอะไรเงี้ย โอ้โห น้องเดือด น้องเดือด เดือดมาก เฮ้ย ซิกจ้าอ๋อ นี่เราเอง <coughs> โอ้โห ดูจากสภาพน้องน่าจะเดือดอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเหมือนมันเป็นของรักของหวงของน้องเลยใช่ไหม ตั้งแต่ไอ้เท่าที่เห็นจากภาคแรกเลย เหมือนน้องจะแบบว่าไม่โอเคอะไรอย่างนี้ อย่าบอกนะว่าเรายังต้องพิทักษ์น้องซิกต่อแต่แบบ <coughs> อ่านี่ไง คือใจลึกๆคือเหมือนเราอยากจะช่วยน้องอะไรอย่างนี้ เออ แต่สุดท้ายก็นั่นแหละ ก็ตามสภาพอยู่ดี คือน้องก็ไม่ชอบ <coughs> โอ้โห อ่า แป๊บนึงนะ เราต้องคำนวณกัน <coughs> อ่าคือถ้าเราเรียกทางนี้ มันก็ไม่ได้ปะ เนี่ย คือมันก็ไม่ได้ ฉะนั้น เราก็น่าจะต้อง เอ๊ะ ลองใหม่กัน เราสามารถขึ้นไปด้านบนได้ไหมนี่ไง <coughs> ถึงแม้จะไม่อยากทำแต่เราก็ต้องทำ เพราะไม่งั้นเนื้อเรื่องก็ไปต่อไม่ได้ ถูกไหม อ่า นี่ไง อย่างนี้ชัวร์ อ้าว ไอ้บ้าเอ้ย แล้วเรา เราต้องรอจังหวะ โอ้ย หวังว่าน้องจะไม่เป็นไร อ๋อ คือน้องก็ยังไม่หาย แต่นี่ไงมันเป็นของที่น้องหวงอ่ะ เนี่ย คือมันเหมือนแบบ น้องร้องไห้แล้วอะ คือเหมือนสิ่งที่น้องต้องการมันเป็นเหมือนแบบแค่ว่าน้องอยากอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย เออ แต่เราก็ ไปไอ้นี่น้อง <coughs> โอเคไหม six คือเรา เราต้องวิ่งแล้วล่ะ วิ่งเร็ว โอ้โห ผมตายปะเนี่ย นี่ไง อ่า <coughs> อ๋อ คือมันไม่ได้ให้เรากระโดดทันทีเหรอ ไปเร็ว มันจะไม่ทันแล้ว ไม่นะ ผม ไม่ทันแน่เลย เฮ้ย ทัน ไม่ ซิก ดึงขึ้นไปหน่อย อ่า นี่ไง คือน้องน่าจะจำได้แน่เลยจากเหตุการณ์ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงแบบว่าจนถึงเมื่อกี้ คือถึงแม้น้องจะเสียสติแล้ว คิดว่าน้องน่าจะแบบไม่โอเคอยู่แล้วที่ไอ้นี่ไหม เออ คือแบบไม่โอเคอยู่แล้ว กับการที่แบบว่าใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ย เออ น้องน่าจะแบบว่ายิ่งไม่ชอบเข้าไปใหญ่ด้วยความที่แบบยังเป็นเด็กอะไรอย่างงี้มั้ง นี่เรามีสาระใช่ อ้าว เรายังอยู่นี่ แค่อะไรนะ แค่หมวกเราไม่อยู่แล้ว แค่นั้นเอง อาชีพ <coughs> อ่า มันดูแบบยุบยับ อะไร คือเราได้เป็นไอ้นี่ของที่นี่เหรอ คือเหมือนแบบเราได้เป็นราชาของที่นี่ยังไงก็ไม่รู้ อ่ะ นี่ไง น้องก็โดดเดี่ยวเพราะว่าไม่มีซิกอยู่แล้วนั่นเอง ก็นะ น้องก็น่าจะแบบว่าก็ ก็ต้องยอมรับชะตากรรมตัวเองให้ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไปยุ่งกับเขาไง เออ บางทีถ้ายุ่งมากไปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ชอบอย่างนั้นอย่างนี้ อ่า เริ่มโต เนี่ยเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นวัยแบบหนุ่มๆแล้วป่ะ น่าจะอายุเยอะอะไรอย่างงี้ <coughs> ผมอยากรู้ว่าทำไมเด็กของภาคนี้มันไอ้นี่จังวะ <coughs> โอ้ย ผมต้องขอโทษด้วย โอ้ย ผมไอเยอะมาก เอ้า ความจริงคือไอ้นี่เหรอเนี่ย คือตัวเราเอง ก็เท่ากับว่าเหมือน อ่า ผมพอจะเข้าใจแล้ว เดี๋ยวผมอธิบายตอนไอ้นี่แล้วกัน ไอคลิป อ่า เนี่ยใช่เลย <coughs> ระหว่างนี้เดี๋ยวผมมากินน้ำกันดีกว่า อ่า ก็จบกันไปแล้วสำหรับ Little Nightmare ภาคที่สอง <coughs> คือจากการที่ ดูเมื่อกี้ คือไอ คุณลุงใส่หมวกเนี่ย มันคือตัวของโมโนเองใช่ไหม แต่ผมผมก็เลยรู้สึกว่า เหมือนในตอนแรกอะที่มันกระเด็นออกมาจากทางไอทีวีเงี้ย ผมว่าไอ้คุณลุงใส่หมวกนี่แหละเป็นคนหยิบมาเอง ก็คือเป็นคนแบบว่าเหมือนแบบว่าส่งตัวเองอีกรอบนึงมาอะไรเงี้ย คือมันเป็นเหมือนแบบว่า ไอเนี่ยเป็นพลังของจากทีวีใช่ไหม คือไอโมโนมันมีพลังที่สามารถเหมือนแบบ ควบคุมนั่นนี่ได้อะไรเงี้ย แล้วไอเนี่ยมันมีพลังคล้ายเรา ตอนแรกผมก็ว่าทำไมมันมีพลังคล้ายเราอะ คือมันก็คือตัวมันเอง แค่มันแค่เป็นตัวมันจากในอนาคต แล้วมันก็เลยส่งตัวเองมาอีกรอบนึง ส่งมาเพื่อที่จะแบบว่า เพื่อที่จะฆ่าซิกอะ คือเพื่อที่จะไม่ให้ซิกมาทำอะไรแบบเนี้ย มาปล่อยมันลงมา และชะตากรรมมันจะได้เปลี่ยนไปเว้ย เพราะว่าแบบว่า ถ้าเราไปแก้ไขอดีตอะไรเงี้ย อนาคตจะเปลี่ยนเนี่ย ก็คือแบบ เอ้ย ส่งไปฆ่าซิกทีอะไรอย่างงี้ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นลูปอยู่อย่างนั้นอะ คือเพราะว่าไอ้ตัวโมโนเองอะมันไม่คิดที่จะฆ่าซิกอยู่แล้ว มันเป็นเหมือนแบบว่า เอ้ย มันเห็นว่าไอเนี่ยคือคนพิเศษอีกคนนึงอะไรเงี้ย <coughs> นั่นแหละ เท่ากับว่าอะไร เท่ากับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อตอนแบบว่า ไอ้นี่ แล้วหลังจากนั้นก็เลยโดนซิกปล่อยลงมาเรื่อยๆอยู่งั้น แล้วก็มันวนลูปไม่รู้จบนั่นเอง <coughs> โอเค ผมคิดว่า end credit เนี่ยน่าจะนาน เดี๋ยวผมตัดไปตอนไอ้นี่เลยแล้วกัน เดี๋ยวผมค่อยตัดไปตอนจบเลย หมายถึงเหมือนแบบว่าจบ end credit จบเครดิตไปละ โอเค ไว้เจอกันตอนนั้นละกันครับ อ่า ก็ จบไปแล้วนะครับผม สำหรับซีรีส์ Little Nightmare ภาคที่สองนะครับ ก็ผมก็คิดไว้ว่าอาจจะกลับไปที่ Little Nightmare ภาคที่หนึ่งนะครับ ในส่วนของ ดี แอล ซี ด้วย เออ บอกว่าจะทำยังไม่ได้ทำเลย เรา อีเวนต์อื่นมาเต็มเลยนะครับผม แล้วก็ อาจจะบางทีถ้าคลิปลงช้าก็อาจจะ เป็นเพราะว่าผมไอ้นี่นะครับ ติดงานของทางมหาลัย เพราะว่าผมก็ จะจบแล้วด้วย เออ ใกล้จบแล้ว แล้วผมก็เป็นไอ้นี่นะครับ ก็ เป็นส่วนประธานของ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ประธานของฝ่ายอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ เราดูกันนะครับว่าคลิปถัดๆไปจะเป็นคลิปอะไรนะครับ See you again ครับผม บ๊ายบาย